การจัดบำนาญถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุ 12 ล้านคนที่ 3,000 บาทต่อเดือน จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนี่นะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับถ้าเอามาให้ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้ก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ต 560,000 ล้านนะครับแจกคนรวยบ้างคนจนบ้างอย่างที่บอกนะครับก็คือคนรวยก็ไม่เอามาใช้นะครับคนจนก็จะเอามาใช้สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินะครับที่ท่านผู้สูงอายุทุกท่านรอคอยนะครับก็คือได้มีการชงท่านนายกเศรษฐานะครับให้เร่งทำสวัสดิการประชาชนนะครับก็คือเปลี่ยนเบี้ยยังชีพของท่านผู้สูงอายุนะครับจากเดิม600ถึง 1,000 นะครับให้กลายเป็น 3,000 บาทถ้วนหน้านะครับก็คือจะไม่ต้องมีการพิสูจน์ความจนนะครับหรือไม่ต้องมีการคัดกรองแต่อย่างใดนะครับเรียกว่าถ้าใครลงทะเบียนนะครับก็คือจะต้องได้รับทุกคนนะครับจะต้องไม่มีใครตกหล่นนะครับข่าวนี้มาจาก The Active ของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับเป็นข่าวของวันที่ 12 ตุลาคม 2566 นะครับ วีแฟร์ร่วมกับสภาองค์กรของผู้บริโภคแถลงการบ้านรัฐสวัสดิการในรัฐบาลเศรษฐาเร่งรัฐบาลทบทวนสวัสดิการประชาชนเสนอพม.เปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นบำนาญประชาชนผู้ประสานงานวีแฟร์ย้ำต้องเป็นระบบถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจนนี่นะครับถ้าเกิดว่าต้องมีการพิสูจน์ความจนเมื่อไหร่มันก็จะมีการตกหล่นนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่กับมาตรการต่างๆของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับวันนี้ 12 ตุลาคม 2566 ที่โรงแรม ทีเค พาเลซ แอนด์ คอนเวนชั่น เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือ วีแฟร์ ร่วมกับสภาองค์กรของผู้บริโภคแถลงข่าวการบ้านรัฐสวัสดิการในรัฐบาลเศรษฐานิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ผู้ประสานงาน วีแฟร์ กล่าวว่าแนวนโยบายของรัฐบาลเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมเสรีอันเป็นที่มาของความเหลื่อมล้ำความยากจนความเปราะบางของสังคมไทยในขณะที่นโยบายรัฐสวัสดิการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมการสร้างหลักประกันรายได้และการสร้างประชาธิปไตยฐานรากไม่ถูกให้ความสำคัญนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตมีความคลุมเครือซึ่งโครงการนี้และโครงการต่างๆของรัฐบาลต้องไม่เป็นข้ออ้างในการปรับลดงบประมาณสวัสดิการประชาชนเนื่องจากงบประมาณสวัสดิการสังคมสำหรับประชาชน 67 ล้านคนมีเพียง 449,964 ล้านบาทหรือ 14% จากงบประมาณทั้งหมดขณะที่งบประมาณของข้าราชการและครอบครัวจำนวน 5 ล้านคนมี 489,470 ล้านบาทคิดเป็น 15% นี่นะครับดูแลคน 5 ล้านคนนะครับมากกว่าดูแลประชากร 67 ล้านคนอีกนะครับสวัสดิการสังคมไทยต้องเป็นระบบถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจนในกรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคณะกรรมการผู้สูงอายุกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังต้องยืนยันในเรื่องนี้โดยกระทรวงมหาดไทยต้องยกเลิกและปรับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2566 โดยกำหนดว่าให้ข้าราชการเลือกรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพหรือบำนาญข้าราชการ ส่วนคนได้รับเงินบำนาญจากการเสียชีวิตของบุตรหลานที่เป็นข้าราชการก็ให้ได้รับเบี้ยยังชีพด้วย ท้ายนี้รัฐบาลต้องปรับเพิ่มงบประมาณสวัสดิการประชาชน โดยการปฏิรูประบบภาษีและงบประมาณเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยรื้อระบบสงเคราะห์ออกจากรัฐธรรมนูญและสร้างระบบถ้วนหน้าสร้างประชาธิปไตยคำกล่าวนี้นะครับเป็นของท่านนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์นะครับนี่นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เรียกร้องตรงนี้นะครับจากข่าวที่ผมเคยเสนอไปหลายครั้งแล้วนะครับคณะกรรมการผู้สูงอายุนะครับก็คือท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านได้ยืนยันว่าจะไม่มีการปรับลดจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็จะไม่มีการปรับลดจำนวนเงินที่จะแจกท่านผู้สูงอายุด้วยนะครับสำหรับคณะกรรมการผู้สูงอายุนี้เขาประกาศชัดเจนนะครับส่วนกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นคนออกระเบียบเรื่องนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมายืนยันในเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับทางกลุ่มนี้เขาก็เลยเรียกร้องให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทำการยกเลิกแล้วก็ปรับระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาตัดสิทธิ์ท่านผู้สูงอายุบางกลุ่มนะครับด้านสาลีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคให้ความเห็นว่าการจัดบำนาญถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุ 12 ล้านคนที่ 3,000 บาทต่อเดือนจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนจากงานวิจัยที่สภาผู้บริโภคสนับสนุนดำเนินการพบว่าหากรัฐบาลจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน 435,600 ล้านบาทต่อปีในรูปเงินบำนาญประชาชนรายละ 3,000 บาทต่อเดือนจะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ภายในระยะเวลา 5 ปีเป็นจำนวน 692,168.40 ล้านบาททำให้มี GDP เพิ่มขึ้นเท่ากับ 6.48% ของ GDP รัฐบาลจึงควรสนับสนุนงบประมาณพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งการสร้างหลักประกันรายได้ให้กับผู้สูงอายุ จะช่วยลดการส่งต่อความยากจน จากรุ่นสู่รุ่น ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างยั่งยืน รวมถึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้อีกด้วย นี่นะครับก่อนหน้านี้มีนักวิชาการเขาได้เปรียบเทียบกันนะครับก็คือถ้ามีการเพิ่มเบี้ย 3,000 บาทกับท่านผู้สูงอายุนะครับเรียกได้ว่าท่านผู้สูงอายุแทบทุกคนนะครับก็จะเอาเงิน 3,000 บาทนี้มาใช้นะครับเพราะว่าแต่ละท่านนี้ส่วนใหญ่ก็คือไม่พอกินไม่พอใช้นะครับเมื่อได้ 3,000 บาทนี้มาก็ต้องเอาเงิน 3,000 บาทนี้มาใช้กันทุกท่านนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครออมนะครับแต่กรณีแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับแจกแบบปูพรมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้วนะครับเมื่อรัฐบาลแจก 10,000 มาให้นะครับสมมุติว่าคนมีเงินนะครับเขาเดือนเดือนใช้เงิน 10,000 อยู่แล้วนะครับแทนที่เขาจะเอาเงินตัวเองมาใช้เขาก็เอาเงินตัวเองเก็บแล้วก็เอาเงินของรัฐบาลมาใช้ สุดท้ายแล้วนะครับคนรวยก็ใช้ 10,000 บาทเหมือนเดิมนะครับแต่แทนที่จะเอาเงินตัวเองมาใช้ก็กลายเป็นเอาเงินของรัฐบาลมาใช้เท่ากับว่าไม่ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าสำหรับเป็นคนจนก็อาจจะเป็นไปได้ที่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทมาก็จะเอามาใช้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเงินดิจิทัล 10,000 บาทก็ไม่มีเงินจะใช้หรือไม่มีเงินจะกินกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแจกคนรวยด้วยในส่วนของคนรวยนี้น่าจะแทบไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าแจกคนจนได้ประโยชน์มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอนนะครับสภาองค์กรของผู้บริโภคมีข้อเสนอให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยกระดับการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพให้เป็นระบบบำนาญประชาชนโดยเร่งดำเนินการปรับปรุงพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพ.ศ.
2546 ให้สอดคล้องกับหลักประกันรายได้ที่เพียงพอกับเส้นความยากจนของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือค่าใช้จ่ายพื้นฐานขั้นต่ำในการดำรงชีพต่อเดือนและผลักดันให้มีการจัดตั้งกองทุนบำนาญแห่งชาติขึ้นเพื่อนำงบประมาณจากการปฏิรูปภาษีมาจัดสรรเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนสมชายกระจ่างแสงมูลนิธิเข้าถึงเอดส์ให้ความเห็นว่ารัฐบาลควรทบทวนอย่างเป็นระบบว่าสวัสดิการที่ให้กับประชาชนมีอะไรบ้างที่มีความซับซ้อนหรือใช้งบประมาณไม่คุ้มค่าก็ควรจัดสรรใหม่เช่นเรื่องผลกระทบต่อเศรษฐกิจของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหากมาจ่ายเป็นบำนาญผู้สูงอายุถ้วนหน้าอย่างสม่ำเสมอจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชุมชนมากกว่าการใช้เงิน 560,000 ล้านบาทภายใน 6 เดือนเป็นต้นนี่นะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับถ้าเอามาให้ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้ก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ต 560,000 ล้านนะครับแจกคนรวยบ้างคนจนบ้างอย่างที่บอกนะครับก็คือคนรวยก็ไม่เอามาใช้นะครับคนจนก็จะเอามาใช้เพราะฉะนั้นแจกผู้สูงอายุถ้วนหน้าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับนอกจากนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือการแก้รัฐธรรมนูญให้บรรจุเรื่องรัฐสวัสดิการให้ชัดเจนรัฐบาลควรออกกฎหมายที่เกี่ยวกับรัฐสวัสดิการเช่นเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติที่ให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปทุกคนได้รับสิทธิ์และอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับพรบชุดนี้โดยการร่วมลงลายมือชื่อสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้และนี่นะครับก็เป็นอินโฟกราฟิกที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ทำมานะครับนี่นะครับการปฏิรูประบบภาษีและระบบงบประมาณนะครับเปรียบเทียบงบประมาณรัฐสวัสดิการถ้วนหน้ากับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่นะครับด้านซ้ายเป็นแหล่งรายได้นะครับ มีอะไรบ้างท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะครับ ฝั่งขวานะครับก็เป็นสวัสดิการประชาชนถ้วนหน้านะครับมีอะไรบ้างนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะชมนะครับก็หยุดภาพดูกันเอาเองนะครับ